ประเทศไทยทุกวันนี้มีผู้คนหลากหลายชนชาติเดินทางเข้ามาอยู่อาศัยร่วมกับคนไทยพื้นถิ่นเป็นเช่นนี้มาหลายยุคหลายสมัยเกิดการหลอมรวมทางวัฒนธรรมจนมีลักษณะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอย่างกลมกลืน และยังเป็นที่มาของพืชพันธุ์ธัญญาหารทั้งที่มีอยู่ในพื้นเมืองและจากต่างถิ่นที่ผู้คนนำมาเลือกสรรปรุงเป็นตำรับอาหารไทยมีรสชาติผ่านการลิ้มลองจนถูกปากอาจกล่าวได้ว่าอาหารไทยนั้นเป็นอาหารที่เกิดจากการสั่งสมทางภูมิปัญญาอย่างแท้จริง ส่วนสมุนไพรเครื่องปรุงประจำทุกครัวเรือนเหล่านี้มีทั้งพริกแห้ง กะปิน้ำปลา ขิงข่า ตะไคร้ หัวหอม กระเทียม เกลือ พริกไทย ผักพื้นบ้านนานาชนิดที่เก็บจากริมรั้วปลูกไว้ในสวนครัวพร้อมปลาหาได้จากห้วยหนองคลองบึงรวมทั้งซื้อหาจากตลาดแม่ครัวไทยได้นำมาปรุงขึ้นเป็นตำรับอาหารนานาชนิด อาหารไทยพื้นบ้านสูตรดั้งเดิมแต่โบราณนั้นจึงมักทำขึ้นอย่างง่ายๆไม่ซับซ้อนด้วยวิธีปิ้งจี่ต้มผัดแกงยำพล่ากินกับข้าวสวยข้าวเหนียวหรือข้าวนึ่งข้าวปุ้นหรือขนมจีนกินในชีวิตประจำวันและกินตามเทศกาลประเพณี เมื่อชาวตะวันออกชาวตะวันตกเข้ามาในสมัยอยุธยาถึงสมัยรัตนโกสินทร์ตำรับอาหารไทยได้มีลักษณะผสมผสานทั้งเครื่องปรุงวิธีปรุงภาชนะหุงต้มรวมทั้งสำรับใส่อาหารจำแนกตามชนิดและโอกาสที่ใช้อย่างสวยงามน่ารับประทาน เช่นวิธีการหลนคั่วอบนึ่งใช้กะทิเครื่องเทศเป็นส่วนผสมเป็นวิธีการทำอาหารที่ได้จากต่างชาติได้ตำรับอาหารไทยเพิ่มขึ้นอีกมากมายหลายชนิด และยังมีการประดิษฐ์ประดอยด้วยความประณีตเช่นสำหรับอาหารพื้นบ้านแต่ละท้องถิ่นสำหรับภัตตาหารถวายพระสงฆ์ในงานบุญประเพณีงานประเพณีต่างๆและอาหารตำรับชาววังซึ่งแพร่หลายสู่ความนิยมของผู้คนทั่วไปทั้งในประเทศและนานาชาติ มาถึงวันนี้อาหารไทยจากครัวไทย เช่น ต้มยำกุ้ง ผัดไทย ก็ได้รับความนิยมไปทั่วโลก ส่วนหนึ่งเป็นเพราะชาวต่างชาติที่เดินทางมาเมืองไทย ได้มีโอกาสลิ้มรสอาหารไทย แล้วพอใจ ติดใจ นำไปบอกต่อๆกัน อีกส่วนหนึ่งก็เป็นความคิดริเริ่มของคนไทยที่อาศัยในต่างประเทศ เปิดร้านอาหารไทยในย่านถิ่นที่พำนักของตน จำนวนร้านอาหารไทยในต่างแดนจึงมีปริมาณเพิ่มมากขึ้นทุกปีโดยไม่สิ้นสุด เป็นที่มาของคำว่า ครัวไทยสู่ครัวโลก อาหารไทยจึงได้ชื่อว่าเป็นตัวแทนของวัฒนธรรมไทย